ลัทธุกิกชาดก เรื่องนกกระจาบ ในอดีตกาลนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นพญาช้างที่มีพละกำลังมหาศาลและมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ร่วมกับเหล่าช้างบริวารในป่าแห่งนั้นมีนกกระจาบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในรังของตนเองที่อยู่บนกิ่งไม้ซึ่งรังของนกกระจาบนี้ตั้งอยู่ใกล้กับทางที่พญาช้างและบริวารต้องเดินผ่านเป็นประจำวันหนึ่งในขณะที่พญาช้างและบริวารกำลังเดินอยู่บนถนนพญาช้างได้เห็นรังของนกกระจาบซึ่งมีลูกน้อยอยู่ข้างในพญาช้างจึงหยุดเดินและบอกให้บริวารทั้งหมดอ้อมไปอีกทางหนึ่ง เพื่อไม่ให้เหยียบย่ำรังของนกกระจาบลูกช้างบริวารบางตัวรู้สึกไม่พอใจและกล่าวว่าท่านพญาช้างทำไมท่านจึงต้องยอมอ้อมไปอีกทางหนึ่งเพียงเพื่อรังของนกกระจาบตัวเล็กๆตัวหนึ่ง พญาช้างจึงกล่าวสอนลูกช้างบริวารว่าถึงแม้ว่านกกระจาบจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆแต่ลูกของมันก็เป็นที่รักและสำคัญยิ่งสำหรับมัน การที่พวกเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่ก็ตามเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง และเป็นการแสดงออกถึงความเมตตาที่แท้จริงนกกระจาบได้ยินคำสอนของพญาช้างก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และได้บอกให้พญาช้างรู้ว่ามันจะไม่มีวันลืมบุญคุณที่พญาช้างได้เมตตาต่อมันและลูกๆคำสอนอันชาญฉลาดจากพระพุทธองค์อหิงสาความไม่เบียดเบียนและเมตตาความเมตตาลัทธุกิกชาดกนี้เป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดที่สอดคล้องกับหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสอนอยู่เสมอนั่นคืออหิงสาความไม่เบียดเบียนและเมตตาความเมตตาอหิงสาความไม่เบียดเบียนการที่พญาช้างยอมอ้อมไปอีกทางหนึ่งเพียงเพื่อไม่ให้เหยียบย่ำรังของนกกระจาบแสดงถึงความไม่เบียดเบียนอย่างสูงสุดพระพุทธองค์ทรงสอนว่า เราไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นเหมือนที่เราไม่ต้องการให้ผู้อื่นมาเบียดเบียนเราเมตตาความเมตตาการที่พญาช้างมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะหรือเผ่าพันธุ์แสดงถึงเมตตาจิตอันบริสุทธิ์พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราแผ่เมตตาจิตไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณการมีเมตตาจะช่วยให้เราสามารถขจัดความทุกข์และสร้างความสุขให้กับโลกได้ลัทธุกิกชาดกจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเป็นผู้มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุข